สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับวันนี้ก็อยู่ในวันที่2นะครับหลังเซิร์ฟเวอร์ 666 เปิดนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีด้วงกันกี่ตัวนะบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เดือดๆนะครับเพราะว่าคนที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็คนที่ว่าเติมเนี่ยมากันเล่นกันเยอะนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเรามีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ 20 บาทนะแล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว 24Pay จัดให้ 6 ปองเพียงแค่ 19 บาท เติมไวปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก 2% 24Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว มาเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีใครกันบ้างนะเรากดไปที่อันดับเลยตอนนี้เราอยู่อันดับที่1นะครับพลัง 140,000นะจะบอกว่า1ล้าน <laughs> ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ 140,000นะครับก็ อันดับ1นะอันดับ2นะครับไนท์คุงนะอันดับ3พี่ทูนะครับอีซี่แมนนะอันดับ4ไลท์นามนะครับโอ้โห อันดับ5คุณจัสเจนะบอกเลยว่าตึงๆนะอันดับ6คุณซันนี่หลิวนะครับอันดับ7อันดับ7คุณอันนี่โกลเด้นนะครับอันดับ8คุณปาสลิดเน่านะครับอันดับ9คุณ ATK อันดับ10จอห์นชาวไล่นะครับแล้วก็มีพี่โปเต้มาเล่นเนี่ยนะ มาเรามาดูกันที่ตัวละครแล้วกันนะครับ ตัวละครเนี่ยตอนนี้มีด้วงกันกี่ตัวนะครับนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ10เลย10 11นะ11คนนะครับแล้วก็เห็นว่ามี อะไรนะมีคุณสวมส่วนน้อยมาเล่นด้วยนะคุณส่วนน้อยก็มีด้วงนะครับก็น่าจะ12คนไหมเซิร์ฟเวอร์นี้นะน่าจะ12คนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยด้วงมันมาวันสุดท้ายนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยพยายามทำหรือว่าพยายามสุ่มด้วงให้ได้นะเพราะว่าด้วงเนี่ยจะแบกเราไปยาวๆนะครับก็ถึงอัศวินมาก็ด้วงยังแบกอยู่ถึงพี่ก๊อตมาด้วงก็ยังแบกอยู่นะครับก็เป็นตัวแบกยาวๆเลยนะจนโอ้ยจนไอ้กระบองเหล็กมาเลยถึงกระบองเหล็กมาผมก็ด้วงก็แบกได้ยาวๆนะครับฝั่งปีศาจนะ มาเรามาดูซิว่ามี part 2กี่คนนะครับก็ส่วนตัวผมก็เป็น part 2นะครับก็เรียบร้อยนะเดี๋ยว วันนี้เนี่ยน่าจะจบประมาณ37 38นะก็เดี๋ยวรอดูนะถ้าเกิด38แล้วก็ทำอาวุธได้เลยนะ มี1คนนะครับมีพี่ทูไหมพี่ทูก็มีนะครับ ไหนบอกขำๆไงครับพี่ ขำกี่โมงก่อน <laughs> part 2นะครับตึงๆนะไนท์คุง part 2ไหมไนท์คุง part 1นะครับไร้นามล่ะไร้นาม part 1นะครับพี่โปเต้อะพี่โปเต้ part 1นะ คุณจัสเจก็เอาจริงนะคุณจัสเจก็ part 1นะเล่นกับขำๆขำกี่โมง ขำกี่โมงก่อนโทมัสโจนอ้วนนะก็ part 1น่าจะมีเราแค่2คนไหมคุณซันนี่ดิวะเอาคุณซันนี่ดิว part 1นะ น่าจะมีผมกับพี่ทูนะแค่2คนนะครับที่ part 2นะคนอื่นน่าจะ part 1หมดเลยนะครับ ก็ part 1หมดเลยนะ ปกติ จริงๆแบบผมว่าข้ามไปเอากาโร่ได้เลยนะใครที่จะเอาอะไรเงี้ยแต่แบบ นั่นแหละถ้าเกิดไปรอกาโร่ไปรอกาโร่เลยก็น่าจะนานเกินไปนะครับมาอันดับพลังนะครับเราวนมาที่อันดับพลังนะอันดับพลังนะครับวันนี้ก็น่าจะมีการขยับกันเยอะนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยนะเพราะว่าผมว่าหลายๆคนก็ฟาร์มของม่วงหรือผมหลายๆคนฟาร์มของอุปกรณ์แล้วนะครับก็จะเป็นของฟ้าแล้วก็ของเทานะครับหลายๆคนก็ฟาร์มเลยนะพลังก็จะขึ้นกันเยอะมากๆนะครับก็ รอดูกันไปนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมน่าจะไปฟาร์มช่วงวันที่4นะครับวันที่3วันที่4นะช่วงเวล40 40 50อ่ะแล้วค่อยฟาร์มนะครับไม่ได้รีบนะเพราะว่า พวกของม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้ได้ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นของทองอยู่ดีนะครับ อันดับผ่านด่านนะครับอยู่อันดับที่2นะครับตื่นไม่ทันคุณซันนี่หลิวนะโหตื่นเร็วมากกิวนะครับอยู่อันดับ8นะใครอยากมาอยู่กิวผมก็มาอยู่ได้นะครับกิวอาบีสนะก็ เสียใจนะแล้วก็ เห็นพี่โปเต้เขามี FC อยู่เยอะแล้วไงเราก็แบบเกรงใจเขานะแล้วก็666นี่ไนท์คุงก็ตีในเขาเยอะอยู่แล้วนะก็เรามาสร้างกิวกันบ้างนะครับก็ใครอยากเข้ากิวผมก็เข้ามาได้นะครับกิวชื่อ Abyss นะครับ B A B Y S S นะครับ A ตัวใหญ่นะ มา ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสุ่มอาวุธด้วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวรอเวล38เนี่ยเดี๋ยวเราได้ทำอาวุธด้วงแล้วก็รีวิวกันได้เห็นแน่ๆนะครับแล้วก็ผมมีหินด้วงเอาไว้เดี๋ยววันที่7เนี่ยเดี๋ยวทำด้วงนะครับด้วง SNR บวกนะแล้วก็มาปลดพลังให้ด้วง UR นะแล้วก็อัศวินเนี่ยเดี๋ยวเตรียมไว้น่าจะเอามาเป็นคอนะก็เล่นคออัศวินไปนะครับคอบงโนบอลอสไม่เอานะก็ ข้ามๆไปนะครับส่วนนี้ก็เล่นแบบประหยัดประหยัดนะตอนนี้เดี๋ยวมันจะลึกไปนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะลึกไปนะ มา เรามาดูที่สุ่มตัวแดงแล้วกันนะครับ สุ่มตัวแดงตอนนี้เนี่ยก็ ดูซิเมื่อเช้าผมก็ไม่ได้เข้านะพี่เบสมาเล่นนะครับ สุ่มตัวแดงนะครับก็อันดับที่1 330 ใบนะครับแล้วก็มีคุณมาซาโตะนะครับ231 ใบนะครับคุณซันนี่หลิวนะครับ220 ใบนะแล้วก็ที่เหลือก็คุณพอตอนะครับ66นะก็220 ใบนะครับแล้วก็มีพี่โปเต้นะครับ200 ใบนะจริงๆ ตัวของตัวแดงเนี่ยจริงๆคือไม่ต้องแข่งก็ได้นะครับเพราะว่าอันดับเนี่ยมันได้ตัวของลูกแก้วคิงลูกแก้วอะตอมิกแล้วก็ลูกแก้วจีนอนนะครับแบบเลือกได้นะแล้วก็มีอาวุธให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองว่าคือมันทำยากเกินไปนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันให้มาเป็นลูกแก้วนะ หินคุณเนี่ยต้องไปหาเองหินแดงคุณต้องไปหาเอง ตัวละครร่างแรกเนี่ยคุณต้องไปหาเองแล้วประเด็นนะคือไอ้ร่างแรกนะครับหายากชิบหายนะคือไอ้ตอนที่เราไม่อยากได้เนี่ยมันจะมานะแต่ว่าตอนที่เราอยากได้เนี่ยมันก็จะไม่มานะครับอันนี้คือเรื่องปกตินะก็สุ่มไปขนาดนี้ ผมก็ยังไม่มีคิงนะครับก็สุ่มไป300กว่าใบยังไม่มีคิงสักตัวนะก็ ชัดเจนนะชัดเจนไม่มีคิงสักตัวเนี่ยดูดิ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะก็ ทีมตอนนี้ของผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวปลดพลังให้ด้วงใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเติม part เกียววินเอาเกียววิน UR นะครับก็มาแทนตัวของ ตัวไหนดี ตัวของต้องแทนจีนอตปะ ไม่สิ แทนใครดีอะ ไม่ได้แทนใครเลยแทนดวงไม่ได้แทนไอ้นี่ไม่ได้ น่าต้องแทนทัดแหละทัดถอดได้ตัวหนึ่งนะก็น่าจะแทนทัดนะครับก็ว่านไปนะเดี๋ยวรอดูอนาคตแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นกันยังไงนะ มา เรามาลองต่อยคนกันดีกว่าบอกเลยว่าตึงๆนะต่อยคนนะ มาเราต่อยอันดับ2ดีกว่าไนท์คุงนะครับในคุงเทพซ่านะเดี๋ยวเราขอสลับตำแหน่งนิดนึงแล้วกันนะ มาไว้อย่างนี้แล้วกันนะไว้ประมาณนี้ไว้ประมาณนี้มาลุยเลย ไนท์คุงขออนุญาต นิดนึงนะ ขอต่อยสักนิดนึงนะ ขออนุญาตรวมหมัด นิดนึงมาทัดระเบิดก่อนไง ทัดระเบิดมา ผมว่าหลายๆคนตอนนี้ก็ฟาร์มของเขียวกันหมดแล้วนะก็พลังน่าจะไปไวกันนะครับแล้วก็พวก speed ก็น่าจะนำคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ฟาร์มของเยอะนะครับ มา ต่อยมาปุ๊บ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 ด้วงเนี่ยฟาร์มด่านเร็วมากนะครับดูมันต่อยเนี่ยต่อยน่าเกลียดมากนะ มาเราก็ต่อยไปที่ ด้วงเขาปุ๊บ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  รีบ2 target 2 ล้านนะโอ้โหอันนี้คือแบบยังไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะแบบตัวเพียวๆนะเนี่ย อาวุธไม่มีการบับไม่มีนะเนี่ยโอ้โหอย่างขนาดนี้ มา แล้วต่อยอีกหนึ่งหมัดต่อยหนึ่งหมัดไง แล้วก็ล่วง แล้วก็ต่อยกันหนึ่งหมัด ไล่กันไปไล่กันมาตึงๆอ่ะล่วงไปแล้ว กลับขึ้นมา จิกจู้ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับใครที่มีด้วงกับซอมบี้แมนเนี่ยรับตัวหมัดของด้วงได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันจะตื่นมาแล้วมันจะไม่ไล่ ulti ด้วงแล้วนะแต่ว่าก็ต้องมั่นใจว่า speed ตัวของซอมบี้แมนหรือว่าตัวตายเกิดเราเนี่ยไวนะครับไวกว่าด้วงเขานะ มาต่อยแบบปับ ยังยืนรอดอยู่เขาเรียกว่าตามฝัน ในคุณก็แอะ แล้วก็แอะยังไม่แอะโอเคยังรับอยู่มา ต่อยไปปั๊บปึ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 ๊บ ปึ๊บล่วง แต่ก่อนล่วงเขาต่อยก่อนหนึ่งหมัดไงปึ๊บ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  ล่วง ล่วงเกิดมา โอ้โหมาต่อยล่วงเราต่อยล่วงเราต่อยด้วงเราต่อยมาซึบ220,000เราต่อยขึ้นไปปึ๊บซึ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 บ ปับเป็น1.7 ล้านอ่ะโอ้โหเราต่อยเป็น1.7 ล้านอ่ะทุกคน เราต่อยเป็น1.7 ล้านอ่ะต่อยหนึ่งหมัด860,000อ่ะ นายคุณต่อยกันมานายคุณก็บอกว่าไม่ได้เบานะครับ470,000แล้วก็ต่อยแล้วก็นกก็จิกไปหนึ่งทีจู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  ต่อยหนึ่งหมัดปุ๊บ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 โบ๊ะไป2 ล้าน2ไป2 ล้านอ่ะ คือถ้าเกิดแบบด้วงตัวเดียวนี่คือแบบผ่านวิจัยง่ายมากเลยนะแบบตัวเดียวๆดันดันไปเลยอะไรเงี้ย มาเหลือหนึ่งรอบแล้วด้วงต่อยมาซึบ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  ปุ๊บ2 ล้านไอ้200,000นะเมื่อกี้เราต่อยคืนเราต่อยคืนเราต่อยคืนต่อยคืน1.5 ล้าน ต่อยคืน1.5 ล้านเบาๆหรือเปล่าต่อยคืนอีกรอบหนึ่งต่อยอีกรอบหนึ่งสองหมัดไง860,000ต่อยคืนมาโอ้โห บับไป400,000แรงจัด มาแล้วตาเราต่อยหรือเปล่าตาเขาต่อยก่อน ตาเราต่อยคืน ต่อยคืนต่อยคืน บึ๊บ1.5 ล้านนะโอ้โหล่วงไปเลย อีกหนึ่งหมัดแล้วกันนะแบบแถมไปให้แถมไปให้880,000ต่อยคืนมายังไม่ตายเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบ ล่วงไปแล้วเรียบร้อยชนะเรียบร้อยนะด้วงก็ damage ไปเท่าไหร่เนี่ยด้วง damage ไป4 ล้านนะโอ้โห แรงจัดๆนะด้วงตัวนี้ไปก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีรีวิวตัวของอาวุธนะก็รอติดตามกันนะครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้เล่นขำๆนะก็ จะเล่นจนกว่าพี่ทูจะบิดอ่ะ พี่ทูจะบิดอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ